บ้านเขาก็ห้องต้นก๋งเนี่ยเนาะ
ครับ
รู้จักไหม เนี่ยรู้จักไหมเนี่ยต้นกงต้นก๋งที่เขาทำไม้กวาดเนี่ยกว่าจะเป็นไม้กวาดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่คือต้นดิบๆเนี่ยต้นดิบๆแล้วเขาก็เอาไปตากเนาะไอ้เนาะ
ครับตาแล้วก็
ไปตากสัก ให้มันอันนี้ฝาดเอาดอกมันออกเนาะ
ครับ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 
เอาไม่ออก
เอาเมะมันออกนะยายวะ
เยอะแล้ว
แล้วมันก็จะเป็นไอ้อย่างมัดบ่ได้
这个我们上个班啊。
<laughs> นี่ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม FC เนี่ยเวลาเขาไปตีมาแล้วเนี่ย ตีไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
啊？
นี่กงดิบเส้นตรงนี้นะ
要票那还要票。
เขาไปฟาดมาแล้วเนี่ยเป็นแส้เป็นแส้นี่เห็นไหม
我们要哥，我们要提路哥也票啊。
เขาฟาดมาแล้วเสร็จเรียบร้อย อ๋อ เด็ดอย่างนี้ก็ง่ายดี อย่างนี้ก็ตีง่าย
那么就有了，留靠嘛长坡了，留挂好干嘛呢？
ดอกหญ้าดอกหญ้านะมาทำเป็นไม้กวาดนะ มาดูนะ นี่แล้วเขาได้มาแล้วเขาก็มาตากแดดเห็นไหม เนี่ยมันตาก แดดตากให้มันแห้งนะ แห้งเสร็จแล้วเขาก็มาฟาดนะ ฟาดเอาขี้มันออก เห็นไหม จะมาฟาด นี่ไง ฟาดเอาดอกมันออก อันนี้คือดอกหญ้านะ ดอกหญ้าหรือต้นก๋งนะแล้วเรามาทำเป็นไม้กวาดนะ